แค่พี่แดงแป๊ดนะแค่แดงทุกเม็ดแบบไม่มีสีเหลืองขึ้นเลยผมยอมหน้าขาวให้พี่เลยเออมาดิ
เอาได้น้องได้น้องได้น้อง
เน็ตผมปิงเน็ตผมปิง
ว้ายย่อดูจะยิงอ่ะเป๊ะมึงเหรอวะ
เออ
อ้า ย่อดูดิอ่ะ
เฮ้ย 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 เน็ตผมปิงเน็ตผมปิง
อ่าดีบู
เน็ตผมปิง แม่งเอ้ยเก็บของนานไปหน่อย
ไม่ต้องมาอย่าเพิ่งยิงดิย่อดูย่อดู ว้ายย่อดูจะยิงอ่ะเป๊ะมึงเหรอวะ
เออ
อ้า ย่อดูดิอ่ะ
แค่พี่แดงแป๊ดนะแค่แดงทุกเม็ดแบบไม่มีสีเหลืองขึ้นเลยผมยอมหน้าขาวให้พี่เลยเออมาดิ
เอาได้น้องได้น้องได้น้อง
เออ เฮ้ย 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 เอ้ยเอ้ยหน้าขาวเลย เอาว่ะไม่มีเหลือง สมชื่อกับแดงแป๊ดของจริงนะฮะคนดูไม่มีเหลืองเลย
ไม่มีเรื่อง อยู่ๆดีบูก็อยากลองของอ่ะ
เอาว่ะ
ดีบู อยากลองของกันแดง
หน้าขาวแบบคิดว่าแบบจะยิงไม่เหลือไม่แดงแป๊ดไงทุกคนที่ไหนได้แบบแดงแป๊ดเลยนะครับสมชื่อจริงๆทุกคนเออ
อยู่ๆดีบูก็อยากลองของอ่ะ
โอเคหน้าขาวแล้ว สวยทุกคน
ดีบูอยากลองของกับแดงแป๊ด
เออ อยู่ดีๆก็หน้าขาวเฉยเลยสภาพ
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะดีบูก็ได้ข่าวไปที่เรียบร้อยนะครับผมดีบูอยากลองของกับแดงแป๊ดไง
สวยทุกคน
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผมเข้าสู่ช่อง FMPTV นะฮะ